ร้านกาแฟสดนารดาขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ แวะมาอุดหนุนไม่ขาดสายนะครับ วันนี้มี ของเล่นใหม่ สำหรับลูกค้าที่อยู่ ไกลนะครับ ละแวก 5 โล 10 โลก็ พอส่งได้ครับเพราะว่าเรา ร้านกาแฟของเราสั่ง กล่อง Delivery มีคุณภาพนะครับ นี่ก็ใส่แก้ว ก็จะใส่ 2 ช่องนะครับ ส่งได้ 10 แก้วขึ้นไปนะ แต่ตามจริงแล้ว ถ้า ละแวกใกล้ๆนะครับก็ 2-3 แก้ว 4-5 แก้วก็ส่งได้นะครับ ไม่คิดค่าบริการใดๆนะครับส่งฟรี ขอให้มีออเดอร์นะครับกล่องมีคุณภาพสะอาด ก็มีคนเด็กส่ง กาแฟเรียบร้อย นะครับ อันนี้เป็นกล่อง Delivery นะครับ ส่วนเมนูนะครับ ก็ราคาไม่แพง คลิปที่แล้วลูกสาวก็รีวิวไปแล้วนะครับ present ไปแล้ว เอสเปรสโซ่ ร้อนเย็นปั่น เริ่มต้นที่35 40 45นะครับส่วนเมนูโซดา ชานมก็35 40ไม่แพงครับ บ้านเรา แต่ ใช้กาแฟคุณภาพแล้วก็ชาคุณภาพนะครับ ทุกอย่างที่ขายแล้วก็ทุกอย่างที่ สร้างสรรค์ขึ้นก็เป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบอุปกรณ์ เครื่องชงกาแฟ ในแรงดันที่ดี คุณภาพที่ดีนะครับ แล้วก็กาแฟที่เราใช้ก็ เกรดพรีเมียม เป็นกาแฟบราซิล เซราโดนะครับแล้วก็กาแฟเวียดนาม คั่วเข้ม ก็มีกาแฟ2ตัวครับ อาราบิก้า 100% ก็จะ ใช้ กาแฟบราซิล 100% นะครับ คั่วกลางก็มี2ตัวนะครับ ส่วนกาแฟคั่วเข้ม ก็ blend บราซิลกับ เวียดนามนะครับเป็นกาแฟต่างประเทศทั้งหมด เราใช้เกรด A หรือเกรด พรีเมียมนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในร้าน ก็เพิ่งเริ่มเปิดครับลูกค้าก็ทยอยรู้จัก เรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณลูกค้าขอบคุณทุกท่านที่โปรโมทช่วยแล้วก็ แวะเวียนกันมาอุดหนุนเรื่อยๆนะครับ ก็ ร้านกาแฟสดนารดาคอฟฟี่นะครับก็ยินดี ต้อนรับทุกท่านนะครับก็จะจัดโปร บ่อยๆนะครับตามเทศกาล คืนกำไรสู่ลูกค้านะครับ เป็นช่วงเป็นช่วง โอเคนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่สนับสนุน สวัสดีครับ